เพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสหายหากินนะครับคลิปนี้ก็มาหาเห็ดโคนครับก็มาเจอแล้วครับนี่ครับ นี่กดเราครับนี่กำลังแวกอยู่ครับเดี๋ยวเราให้ดูเห็ดครับ นี่จะเห็นหรือเปล่านี่
นี่นะครับท่านนี่นะครับ
นี่ทั้งนั้นเลยครับ อยู่ห้องนู้นอีกนะครับยังไม่ได้แวกแต่เราแวกทางนี้ก่อนนะครับให้ข้าวเลยครับ นี่ครับมันจะเอาข้าวครับหัวเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวเราแวกก่อนเดี๋ยวค่อยขุดครับ นี่ครับ มีเยอะแต่ผมไม่กล้าเดินครับมันกลัวเหยียบเห็ด
กูยังรู้อะ
ครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรอลุ้น รอชมดีกว่าครับตอนขุดเห็ดครับแล้วก็ว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหน ไป
มาแล้วครับสองเสือกดบี้ เมียจะตีอยู่แล้วนะครับออกทุกอาทิตย์ทุกวันเลย
เห็ดเลย
วันนี้เป็นวันสำเร็จกดกระบี้ได้แล้วนะครับ
นี่ มานี่ดูห้องนี้ครับ
ไม่งั้นโดนเมียไล่ออกไปอยู่วัดแน่ครับ
ตัวเมียตีแน่เอาไปได้เห็ด
นี่ครับดูเห็ดผมที่กันเลยนะครับ ไม่อยากจะเจอนะครับ เจอแล้ว แสบมือครับ
ทำไมน้ำทิม
ใช่ครับ ไม่อยากเจอครับ แสบมือ
มาแคะกันเลยครับผม
เอากินน้ำเปล่า น้ำพลังเปล่า
มีหนังพลังด้วย
พลังใบเปล่า
เดี๋ยววางไว้ก่อน ขอเปิดแรกก่อน เฮ้ยได้แคะแล้วครับคืนนี้
พี่เพิ่งโดนจะอ้วก
เนี่ย
ยัน
ยันเลย
มันไอ้ไม่เมาไม่เมาเท่าไรหรอก ไอ้ที่ว่ามันก้มขึ้นก้มลงนะ
เดินขึ้นเดินลงแล้วนะ
เฮ้ยก้มละมุดเข้ามุดออก
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเห็ดโคน กองผสมจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ไปที่แฟนกระเป๋าแล้วเว้ย
ผิดวางเลยพี่ นี่ครับ ดินมันจะแข็งๆแล้วอุ้ย จะหักๆหน่อยครับเพราะว่า
ทน
นี่เราจะ
ไปไหนก็ไม่รู้กูเรียกมึงแล้วไม่มากูแค้นมันแล้วนะ
เอาพังนอกออกไปนู้นแหละ นี่ครับ
ไม่เอานี่
ดอก จิ้มลิ้มเลยครับวันนี้ เห็ดกองผสมจังหวัดกาญจนบุรี
ปีอะไรนะวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
19
19 ตุลาคม 2566 นะครับ เขาว่าเห็ดขึ้น ก็เลยมาดูครับ
เขาว่าไงเราต้องมาสัมผัสเอง
เราต้องมาดูครับ ต้องมาห้า ให้เชื่อกับตาว่ามันขึ้นจริงครับ แล้วก็มันก็ขึ้นจริงๆครับ
อันนี้เขาไม่ได้ว่านะ
ของแท้ครับ
ของแท้หวานเจี๊ยบ
เอาเสียมให้
อ่ะ แล้วไป ของแท้หวานเจี๊ยบ ฉันนั่งเลยนะ
นั่งไปแล้วอะ
อืม
ไม่รออะไรแล้วฉันนั่งไปเหมือนกัน โอ้ย หัก นี่ครับ
มีกำลังใจ
มีกำลังใจเดินอีกแล้ว
อื
เพชรโคนครับ
ม
สวยๆครับขึ้นกันนี่ครับโคกครับ สวยเลยครับ
ไม่ใช่โคกนอกนานะครับโคกเห็ด
โคกเห็ดนะครับนู้นนะครับไปกันนู้นเลยนะครับ นี่ กดสหายหากินนะครับ เป็นบ้านของเราบ้าง <laughs>
ตอนนี้ผมได้ล้อมกินได้หมดแล้ว ต้นไม้
นี่เราล้อมไว้หมดแล้วนะ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ให้ผมมั่งเถอะสงสารผมมั่งเถอะ
ผมขออนุญาตนะครับวันนี้ ไม่ได้ก็นั่งอย่างนี้ก่อน <laughs> ข้าธรรมาสไปแล้ว
เจ็บหัวเข่าอ่ะ
อุ้ยดู
ของแท้แข็งด้วย
นี่กองท้องโลก
ของแท้
เอ้ารถอยู่ใกล้ๆนี่
เราเป็นเราวิ่งได้รอบเลยอุ้ย
ของแท้ของแท้ เห็ดคนของแท้ของแท้ กองผสมจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นพื้นราบนะครับกองผสม เราจะไลฟ์สดเราจะไลฟ์สดก็ไม่มีเน็ต
ติด เป็นให้เจ้าตื้นพี่
จอตื้น ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแล้ว
อันนี้ต้องยอมมันนะมันขึ้นตะแคงตะแคงมาเลยฮะ
คือตะแคงยอม เอาที่เรา
ยอม นี่ดูเป็นเป๊ะๆเลยนะ
เอาแบบไหนท้ายแบบนั้นแบบนั้นแหละ
ถ้าดินทรายจะแข็งเฟียบเลย
มันดินดำ
ดำไม่ว่ากระด้างด้วย
เพลินเลย
น้อยโดนด่าแล้ว
ไม่โดนแล้ว
ออกทุกคืนเมียว่าเดี๋ยวผมวันที่ผมก็ได้ออกไปหน่อยเมียว่ากูให้หนูออกทุกคืน
เดี๋ยว
เออ
พี่ว่าแล้วนะ
เออ
ดินมันแข็งนะครับก็เดี๋ยวดราม่านะครับเพราะมันต้องขุดแบบนี้นะครับ ดินมันเหนียว
ลองเอาชาเลียงอนุผมมาดิมันได้เด็กอะ
ไม่กินเลยนะ
เลดอะ
นี่ครับนิดหน่อย ยังเหลืออีกนะครับยังแคะไม่หมดนะครับ เมื่อยนะครับในตอนนี้
กลับบ้านไปกินยากระยอกเลยนะครับ
ดูครับ
อย่ามามากันนะครับเห็ดมันดินมันแข็งครับดูดินก็รู้นี่ฮะ
อย่ามา เห็ดครับมาเห็ดเจ้าตื่นด้วย ก็ต้องขุดแบบนี้ครับ โอ้ยเห็ดจ้าเห็ด หายเหนื่อยหายเหนื่อยก็เดี๋ยว ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาสรุปยอดตอนจบด้วยว่าได้เยอะ มากน้อยแค่ไหน
กินข้าวแจ๊ะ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 นะ
<laughs> ก็มานี้ได้ออกมาก็ดิ่งมากองผสมนี้เลย ก็โทรห้ากดเหมือนกัน เออ เออโอ้ใต้เข้าแกงใหญ่เลย
ได้มาคนเดียวมากับเอกสองคนเนี่ย
มาสองคน
เออไอ้พี่เบนเฮ้ยเปิดในป้องกลับไปแล้วไม่ได้กลับยังอ่ะ
เอาละเฮ้ยเปิ้ลป้องส้มชาย
ส้มชายอ่ะ
เออ เออ ได้ละ3 โลแล้วมั้งนี่ใช่ไหม ลอกอะไร
โอ้ยป้องไปห้าตรงนี้ ร่างกลม ไอ้กุกขอโทษว่าผีเข้า
เออเออใช้กูก็ว่าร่างกลมพื้นร่างกลมมันโหละไปหมดแล้วนะ
อืม เออ
โหละดงลวกไปหมดแล้วอะ
ร่างกลมร่างกลม
เดินง่ายแหละทีเนี้ย
อ่ะอย่างนี้ก็ไม่น่ากลัวดิ ทีแรกมันเป็นมันมีแล้วใช่ป่ะเมื่อ
เออเออรู้เรื่อง
เออ
ตรงไหน
ก่อนมันน่ากลัว
ตรงไหนเขาฝากอะ
อืม
เออ
นั่งกลมเนี่ย ตรงเข้าตรงพี่ตรงเข้าตรงบ่อน้ำใช่ไหม
อ่า
เออรู้เรื่อง
แล้วที่พี่เราไปลอกไอ้เอกแน่ที่ว่าเขาไปรวยมา
ที่ไหนวะ
เออ
ไอ้ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่อยู่ไหนอะ
อยู่นี้แหละที่กดนี่แหละ
มันเป็นของใกล้ละ
ที่ว่าฟาร์มไก่ที่ว่าวันนั้น
เออ กดแขะเป็นต้องชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยนะ
อันนี้เข้าโก
เออ
อืม
โอ้ย3-4 ดอกอะนะ โอ้นะไปใส่มาม้าเลยกลับไปคูดใส่มาม้า
อืม
เออนี่ก็ได้สัก5-6 ดอกนะ เจ้าล่ะ นั่งอยู่ไกลกดเนี่ย โอ้โหมาวิจ้าแต่ออดนี้ให้ไปได้แล้วก็ไม่รู้เรียกไม่กู้ไม่เก้อเลยเนี่ย โอ้โหคนเยอะแยะมามันก็ฐานแล้วว่าจะมาเฮ็ดมันก็ยังเพิ่งจะโผล่
ดินแตกก็มี
ก็
เออแต่เดิน
เฮ็ดได้ถึงมัน
ยากที่พ่าย
เฮ็ดได้ไม่ถึง10 คน
นี่เนี่ย
ที่เดินผ่านมา
ไม่ได้เลยอะ
เออ
เออนี่ก็ห้างๆคนจะได้
เราก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
คนโหนก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้ไม่คนนั้นแหละขุด โคกเลย
เออ
โชคใหญ่
ดงสะเดาดงทั้งท่าเขาว่าดงไหนดงสะเดานอกตะคองหรือดงสะเดา ชายลูกเสื้อ
เนาะ
เอองั้นดงสะเดาใหญ่นะมันต้องวิ่งทางนอกตะคองนู้น
แอปมันที่นี่หรอวะ
เออเราวิ่งทางสู้พลายก็ได้พอวิ่งออกไปถึงแยกตรงซ่านใช่ไหมเราเลี้ยว เราวิ่งตามทางคอนกรีตไป ตรงซ่านวิ่งตามทางคอนกรีตไปนู้นพอจะไปเจอสามแยกอีกเราเลี้ยวซ้าย
ดึง ติดดินมาเลยเอ๊ะ ดิน ที่ขึ้นมาเลย
นี่หมดไป
เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งเลาะไปเรื่อยจะเป็นดงทีเนี้ยเป็นดงไม้แหละเราก็วิ่งไปนู้นแหละเลาะดง
น่าจะอย่างนะ ขึ้นไปนู้นแหละ ไม่ไปเลย
ไปให้สุดดงอะแล้วมันจะมีดงอ้อย
แค่หมดกัน
มีซอยดงอ้อยสายมืออะอีกฝั่งเป็นดงอ้อยอีกฝั่งเป็น
ไม่ค่อยว่า อาจจะเหนื่อยเข้ามั้งเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร
ดงไม้นั่นแหละก็ห้าดงนั้นแหละ
เราก็ใจเย็นแล้วนะ
เออ ที่ก็ห้ากันนะทีนี้เคยไปได้ไกลกดอ่ะ
โอ้ตรงนั้นก็แทงคุณระบุเลย
นะ
โอ้
เออ
ดงดาวใหญ่อะ
ตรงน่องคลองแทงกี่พาย
โอ้โห
โอ้
เออรู้เรื่อง
เขาไปเจอแกงน่องยาเขาว่ามันพกจอบมาเลยนะ
นี่ก็ได้ 6-7 ดอก
เออ
เออ
บีเปล่าเรียกใครไม่รู้
ไอ้แบ่งไอ้แบ่ง
ใครจะไปหายิง
เอออยู่กับเมียนสู้ปลาไหลนะได้สามดอกนะไปคุยเอาตามที่เข้า
ไปนี่เปล่าไปแอบไปเปลี่ยนบรรยากาศเปล่า
เล่นคนซักอะ
อืม
ออกออกออก
ได้เข้าไปสนามกอล์ฟบ้างมั้ยตอนเนี้ย
น้องกรอบอะไรวะ
น้องเป็ดนะ น้องเครือโทน
ฮะ
ได้เข้าไปสนามกอล์ฟบ้างไหม
คือไม่ได้ไป
นี่ว่าจะวันอาทิตย์ไม่ถ้าเฮ็ดขึ้นยังไม่ไปแล้วเดี๋ยวว่าถ้าอาทิตย์ไม่มีขึ้นนี่ว่าจะไปยิง
ไม่น่านี่ก็ไอ้รอข้าววังเย็นกับน้องแค้มบางแค้มก็เงียบไปเลย
นึกว่าจะไปยิงปลากายไง
น้ำกรอบนั้นที่วิ่งน้ำกรอบเขาไปแล้วไอ้คนที่ตายวะ
เออเออจริงป่ะ
จริงดิ
เนี่ย
ที่ไหนนะ
ที่น้ำกรอบที่เข้ากระโจมเนี่ยไปตีเยอะปอมอะ
โตโยนะ
ไอ้ที่จะปลอมมาเลย
เออลูกเคยตาอะไรน้องคืมมาแล้ว
มัน ไปตายได้ไงอะ
โทษมึงไปเดินไปตามไอ้จ้าดิ
หน้ามืด
ตกเบ็ด
อยู่ตรงนี้แหละ
หน้ามืดเหรอ
เออ เขาเป็นโรคประจำตัวข้าหัว
โอ้
เห็นอยู่แล้วนี่ชอบเห็นคือชอบไปอยู่บ่อใหญ่ด้วยนะ
เขาอยู่ตรงปลาไอ้คอกงัวเก้าแล้วที่จมอะ
เออเขาจมน้ำใช่ไหมเขาว่าแค่บางคนเขาว่าเอาน้ำแค่มันจมูกไปแจะน้ำ
เขาว่าจมลงไปเลย
เอาใหญ่อะ
เหรอ
เอาใหญ่เลย
น้ำแค่หัวเข้าว่ามีตัว
อืม พวกไปตามมาเพิ่งจะรู้ว่าตาย
เพราะตาเขาแหละไปตามเอง
เรียบร้อย
อืม
รถซี่ไหน
ไม่รู้อ่ะเขาว่าเจอรถ
นี่เคยถ้ากันมีเข้าบ้านเขาอยู่น้ำขืมมันไม่มีอยู่
เออนั่นแหละลูกเคยแต่ท่องอะ
เขาเอาตกริ้วด้วยนะ
เออตกลิ้วเขามีเก้าอี้
รถตกเบ็ด
เออนั่นคนเดียวกันแล้วแหละ
จ้า
ตามมาเลยดู
<laughs> เสร็จเรียบร้อย หมดครับนูนกลอง นี่ครับ ผลงานคืนนี้ <laughs> วันนี้
เอ
นี่
อย่างห้ารถไปเจอนะพี่กด
นี่ครับผลงานคืนนี้ครับนี่ เห็ดดอกสวยๆเลยครับ เห็ดกองผสมจังหวัดกาญจนบุรีครับนี่ครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องสหายหากินด้วยครับว่าทำคลิปอะไรที่ไหนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ บาย ว้าว <laughs> ได้คลิปแล้วไอ้รู้เปล่าถ่ายให้
ไม่เอาบอก
ฮะ
อะไรไป